ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สิบ ความแตกต่างระหว่างบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์สำหรับผู้ที่ตัดสินใจไม่ถูก การเลือกซื้อบ้านของแต่ละคนนะครับมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน บางคนชอบบ้านที่เข้าซอยลึกๆ เพื่อจะได้อยู่เงียบๆ บางคนชอบบ้านที่อยู่ติดถนนเมนนะครับ เพื่อจะได้เปิดร้านขายของได้ บางคนชอบบ้านที่อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ห้าง แต่มีอยู่เงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เจ้าของบ้านตัดสินใจไม่ถูกสักทีก็คือระหว่างบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์นะครับ ดังนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เราจะนำมานำเสนอนะครับ แต่ว่าทั้งความแตกต่างนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ของทั้งสอง หนึ่ง บ้านทั้งสองแบบมีโอกาสกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านได้พอๆกัน หากคิดว่าอยู่บ้านแบบใดแบบหนึ่งแล้วจะกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านได้น้อยกว่านั้นนะครับ คิดผิด กิจกรรมของผู้อยู่อาศัยก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับอารมณ์และการปรับตัวของผู้อยู่อาศัยมากกว่า สอง บ้านเดี่ยวมีพื้นที่เผื่อต่อเติมมากกว่าครับ หากจะต่อเติมบ้านทาวน์เฮาส์บางทีก็จะทำได้แค่ส่วนโรงรถหรือครัว แต่บ้านเดี่ยวยังมีพื้นที่ด้านข้างและด้านหน้าด้านหลังทำครัว หรือลานสำหรับนั่งเล่นได้อีกนิดหน่อย หรือจะดัดแปลงพื้นที่ว่างๆทำสระว่ายน้ำขนาดย่อมก็ได้ เผื่ออนาคตจะมีสมาชิกใหม่ก็ต่อเติมเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เสมอ สาม ทาวน์เฮาส์ต้องขึ้นบันไดเยอะกว่า ด้วยพื้นที่ที่จำกัดครับ ทำให้ทาวน์เฮาส์ส่วนใหญ่จะมีจำนวนชั้นสูงๆมากขึ้น และการเดินขึ้นลงต้องใช้บันไดหลายขั้นมากกว่า แต่บ้านเดี่ยวอาจจะมีเพียงชั้นเดียวหรือสองชั้น ใครที่ขี้เกียจขึ้นบันไดก็อาจจะไม่ชอบ แต่คนที่ชอบความเป็นส่วนตัวต้องการรูปทรงคอนโดก็จะรักทาวน์เฮาส์มากกว่า สี่ ทาวน์เฮาส์มีพื้นที่ใช้สอยเป็นสี่เหลี่ยม พื้นที่ใช้สอยที่เป็นสี่เหลี่ยมมากกว่าบ้านเดี่ยวจึงไม่เหมาะกับคนที่ต้องทำงานต้องใช้ความสร้างสรรค์นอกกรอบอย่างเช่นสถาปนิกมัณฑนากรนักออกแบบ เพราะบ้านเดี่ยวยังมีพื้นที่ให้ออกไปเดินเล่น และทำกิจกรรมได้มากกว่า การจะตกแต่งทาวน์เฮาส์ต้องคิดเลือกภายใต้พื้นที่ขนาดและกรอบจำกัดเสมอจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนรู้สึกอึดอัด ห้า ทาวน์เฮาส์เหมาะทำร้านค้ามากกว่า อนาคตหากต้องดัดแปลงเปลี่ยนบ้านเป็นร้านค้าหรือร้านอาหาร บ้านแบบเป็นทาวน์เฮาส์มีพื้นที่เก็บของมากกว่า และจัดโต๊ะที่นั่งได้เป็นระเบียบ ส่วนบ้านเดี่ยวจะต้องปรับเปลี่ยนตกแต่งห้องเพิ่มขึ้น หรือต้องทุบผนังส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อใช้ให้เปิดประตูเก็บสต็อกได้มากขึ้น หก บ้านเดี่ยวทาสีได้ทั้งหลังสวยกว่า หลายครั้งที่บ้านทาวน์เฮาส์ประสบปัญหาทาสีออกมาแล้วไม่เข้ากับบ้านข้างๆ ด้วยความที่มีผนังส่วนใดส่วนหนึ่งติดกับบ้านข้างๆ จึงกลายเป็นการทาสีคนละโทน หากคุณอยากมีบ้านที่ทาสีเดียวได้ทั้งหลัง โดยมองแล้วไม่กระโดด และยังคงรสนิยมเจ้าของบ้านได้เต็มที่ แนะนำเป็นบ้านเดี่ยวมากกว่าครับ เจ็ด ทาวน์เฮาส์จะได้ยินเสียงจากผนังติดบ้านข้างๆ ทาวน์เฮาส์มีผนังติดบ้านกับข้างๆนะครับ จะได้ยินเสียงเล็ดลอดกันได้เสมอ ไม่ว่าจะเจาะผนังหรือลากเก้าอี้ เสียงจะส่งถึงกันได้ทุกชั้น ทุกเวลา บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะความเสียความเป็นส่วนตัว แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยเท่าไหร่ แปด บ้านเดี่ยวมีหลังคาที่ต้องดูแลเยอะกว่า ชั้นบนสุดของบ้านเดี่ยวจะเป็นหลังคาทรงต่างๆ แต่ทาวน์เฮาส์มักจะทำเป็นดาดฟ้า การดูแลรักษาก็ต้องทาซีเมนต์กันซึมเพื่อไม่ให้น้ำฝนนะครับขังหยดลงมาด้านล่าง หลังคาก็มีผลกระทบกับการระบายความร้อนด้วย แต่ก็ต้องไปเลือกดูว่าบ้านหันหน้าเข้าทิศทางใดตอนตะวันขึ้นและตะวันตก เพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนและการเลือกติดตั้งเครื่องปรับอากาศในแต่ละห้อง เก้า บ้านเดี่ยวมีพื้นที่สัตว์เลี้ยงมากกว่า หากคุณจำเป็นต้องเลือกบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงครับ บ้านเดี่ยวจะเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์มากกว่า เพราะมีพื้นที่ให้วิ่งเล่น ทำสวนหย่อมด้านหน้าเพื่อให้สัตว์เลี้ยงได้วิ่งเล่น ส่วนบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะอยู่ได้เฉพาะชั้นล่างเท่านั้น เมื่อพวกมันอายุมากขึ้นก็จะวิ่งขึ้นลงบันไดไม่ได้สะดวก สิบ ทาวน์เฮาส์ต้องเลือกหลังมุมถึงจะปลูกต้นไม้ได้เยอะๆ หากอยากจะปลูกต้นไม้ด้วย ทั้งบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์ก็ปลูกได้ แต่หากอยากปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาต้นใหญ่ๆ ก็ต้องเลือกหลังมุมครับ ส่วนบ้านเดี่ยวก็เลือกต้นไม้ใหญ่ได้หลากหลายชนิดมากกว่า หวังว่า สิบ ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับเจ้าของบ้านที่กำลังลังเลครับ ว่าจะเลือกบ้านแบบไหน ระหว่างบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า แบบบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์ มีข้อมูลที่ชมพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเรา